Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung กลับมาต่อกับ ShopperKung Talk อีกครั้งนะก็ประจำวันที่ 22 เดือน 2 นะเดือนกุมภาพันธ์ปี 2557 หรือ 2014 นั่นเอง หลังจากที่ก็อย่างที่ว่านะคือ Talk นี่คือเดือนละครั้งเช่นเคยนะโอเคงั้นเอาเป็นว่าเรามาเริ่มคำถามเหมือนเดิมนะฮะก็เพราะว่าไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมากนะก็ แต่ก็มีน้องหลายคนชอบมาถามพี่ช่วงนี้ก็คือเรื่องของอะไรนะไอ PS3 ไอ PS4 กับ Xbox One อันไหนดีกว่ากันใช่ไหมที่น้องๆชอบถามมาช่วงนี้นะฮะก็ คือจะบอกว่ามันเหมือนกันนะฮะก็คืออันนี้น้องคืออันนี้มันไม่ได้อยู่ในที่ตั้งโพสต์ถามไปนะแต่น้องๆถามมาเฉยๆถามรู้สึกถามมาเยอะแล้วก็ถามมาทั้งในข้อความแล้วก็ในไอคอมเมนต์เพจอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากก็ระหว่าง PS4 ไอระหว่าง PS4 Xbox อันไหนดีกว่ากัน คำตอบคือไม่ต่างกันครับทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่า อะไรนะแบบว่า อยู่ที่ตัวน้องอ่ะน้องอยากจะน้องชอบเกมอันไหนมากกว่ากันเช่นของ Xbox One ใช่ไหมมันจะมี Dead Rising Ryse Son of Rome อะไรใช่ไหมแบบเกมของเขาเกมแต่ Gears of War คงตามมา Halo ของเขาอ่ะคงจะออกมาอย่างส่วน PS3 ก็จะมีอะไรนะอย่าง Infamous มี Killzone มี Little Big Planet อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกม Exclusive อาจจะออกไปตามมาทีหลังเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะ God of War อย่างเงี้ยอาจจะมีก็ได้นะอย่างที่บอกคือบอกแล้วครับแต่นู่นแล้วว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ก็อย่างที่ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมาก็คือน้องๆอยากเล่นเครื่องไหนก็เล่นเครื่องนั้นเพราะงั้นมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องแบบเล่นเครื่องไหนดีเครื่องไหนไม่ดีบางทีซื้อ2เครื่องแล้วถ้าน้องมีตังค์ซื้อ2เครื่องไปเลยก็ได้อะไรอย่างงี้นะ <laughs> แต่ไม่ต้องมาขอยืมตังค์พี่นะมันไม่เกี่ยวกับพี่นะถ้าจะซื้อ2เครื่องไม่ต้องมาขอเพราะพี่ยังไม่มีตังค์จะซื้อของพี่เองเลยโอเค เอาเป็นว่าถามก็ตอบบอกแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าถามมาเยอะพี่ไม่อาจจะต้องบอกบ่อยๆ <laughs> แต่ลักษณะแต่ที่พี่เชื่อว่าลักษณะถึงที่บอกนี้เสร็จยังไงสักพักก็ต้องมีมาถามเพิ่มอยู่ดีใช่ไหมว่า Xbox กับ PS4 เอาไหนมากกว่ากันแต่ก็โอเคพี่ตอบไปนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ShopperKung Talk ก็ต้องเหมือนเดิมตอบคำถามนะฮะท่านผู้ชมก็โอเคคำถามข้อแรกจากน้อง จะบอกไว้ก่อนนะคืออาจจะมีน้องบางคนที่ถามแล้วแล้วพี่ไม่ได้ตอบเผื่อที่อาจจะมองข้ามไปไงแบบบางที YouTube ไอ้ Facebook อะพี่อาจจะเลื่อน แล้วแบบมันข้ามไปนิดนึงแล้วก็แบบมองไม่เห็นอะไรไปก็ว่ากันอีกทีนึงนะแล้วก็อาจจะมีน้องคนเดิมถามซ้ำแต่ถามกันคนละโพสต์แล้วพี่อาจจะถามพูดชื่อคนเดิมซ้ำขอก็อย่างนั้นพี่ก็ไม่ได้ดูอ่ะพี่ก็คือถามเรียงอ่ะพี่ดูใครถามมาอะไรพี่ก็ดูเรียงมาเรื่อยๆเพราะมันก็อาจจะมีซ้ำบ้างโอเคถามโดยน้องซีโร่ซีชิกนี่ก็มีคนนี้ท่านนี้ถามบ่อยมากเลยถามว่าอยากถามว่าโปรเจกต์เกมในอนาคตครับก็แน่นอนฮะก็โปรเจกต์อนาคตก็เกมที่ออกมาข้างหน้า Metal Gear อะไรนะ Castlevania อะไรทุกอย่างทุกอย่างที่มีอ่ะแน่นอนทุกอย่างแล้วก็เกม PS4 เนี่ยส่วนเกม PS4 พี่อาจจะต้องรอนานนิดนึงเพราะพี่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ cast เมื่อไหร่เพราะพี่ไม่มีตังค์ซื้อแค่นั้นเลยนะแต่ก็ช่วงนี้ก็จะพยายาม cast เกมทั้งเกมเก่าๆที่มัน Exclusive ของ PS3 เกมเก่าๆเกมใหม่ๆที่มันออกมาเรื่อยๆอ่ะเกมญี่ปุ่นก็อาจจะออกก็อาจจะ cast บ้างเพียงแต่อาจจะไม่แบบรวดเร็วเพราะว่าเกมมันราคาสูงอาจจะรอซื้อมือ2ก็ได้อะไรเงี้ยนะโอเค ถามต่อไปถามโดยน้อง Another Lucky ถามว่าเมื่อไหร่พี่ช็อปเปอร์จะมีแฟนคะถ้ายังไม่มีคิดจะมีบ้างหรือเปล่าอยากเห็นหน้าอยากเห็นแฟนพี่ช็อปเปอร์อ๋อน้องถามมาเป็นแฟนพี่ป่ะน้อง <laughs> โอเคก็เรื่องมีแฟนยังไม่มีนะแล้วก็เรื่องอยากหาแฟนไหมอยากมีแฟนมากๆเลย <laughs> มากๆเลยนะอยากมีแฟนมากๆเลยเพียงแต่ว่าคือไอ้เราก็ไม่ใช่ว่าต้องแบบว่าไปเดินถือดอกไม้ไปไล่น้องครับเป็นแฟนพี่ไหมพี่ชอบน้องนะแล้วก็คอยตามคือแบบมันก็ว่าอะไรอย่างงี้พี่แบบว่าให้มันคนที่ใช่ก่อนแล้วพี่ก็จะค่อยไปตามเขาอะไรเงี้ยแบบคือเราไม่ดีด้าไปหาผู้หญิงทั่วๆไปคือเราแบบหาคนที่ใช่ของเราก็คนเดียวก็พอแล้วเหมือนแคทเธอรีนอ่ะกลัวแบบเหมือนแคทเธอรีนไงจะโดนเข้าฝันโดนเข้าไปในความฝันแล้วไปปีนบล็อกไม่เอาเราเลือกคนเดียวพออะไรเงี้ยก็คือหลักๆคือดูใจแล้วก็คนที่ชอบเน้นว่าคือพี่ไม่เน้นไม่คือมันไม่ต้องเน้นว่าสวยมากก็ได้คือแบบว่าพี่ชอบก็พอแล้วอะไรอย่างงี้นะโอเค ผมถามเรื่องนี้พี่บอกตรงว่าลำบากพี่มากเลยตอบเนี่ยโอเคคำถามต่อไปโดยน้องเพจมินิดิสมินิดิสนะฮะถามมาว่าอยากให้พี่เล่นเกมแนวสยองขวัญหรือซอมบี้อะไรบ้างอ่ะมีโปรแกรมเล่นบ้างไหม จริงมีโปรแกรมได้เล่น Slender Arrival ตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วจะเล่นตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ว่า กลัว <laughs> โอเคถามต่อไปนะโดยน้องพิงเขียวแอนดี้ ถามพี่เล่นเกมวันละกี่ชั่วโมงครับ คือมันไม่ได้เจาะจงเลยนะแบบว่าพี่เล่นก็คือแบบใจมันอยากเล่นนะก็เล่นคือถ้าแบบบางทีเล่นเล่นแล้วติดแล้วว่าทั้งวันนั้นว่างก็เล่นทั้งวันเลยก็มีบางทีเล่นแล้วไม่แล้วแบบแค่ cast เฉยๆอาจจะ cast ถ้า cast เฉยๆก็สักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็พอแล้วหรือบางทีทั้งวันไม่เล่นเลยก็มีก็คือมันแล้วแต่คือหลักๆคือพี่ว่างพี่ก็เล่นแล้ว คือหลักๆว่างแล้วเล่น อะไรนะแบบว่ามีอารมณ์อยากเล่นก็เล่นอะไรเงี้ยมีอารมณ์อยาก cast ก็ cast อะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นแหละคือแบบไม่ เรียกว่าไม่จำกัดเป็นช่วงๆดีกว่าเรียกว่าอยากเล่นก็เล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆดีไม่เป็นแพนด้าง่ายๆถามโดยน้องนิติพร ดาวงนิติพรดาวงใช่ไหมถามว่าพี่จะ cast Dark Souls 2จะออกเร็วๆนี้หรือเปล่า อาจจะ cast นะอาจจะ cast เพราะว่าชื่อยังไม่แน่ใจว่าจะคือเผลอๆพี่จะยืมแผ่นของพี่ป๋องก็ได้เพราะพี่พ่อเห็นไอ้ป๋องมันจะซื้อเพื่อนพี่ไอ้ที่เล่นบาซาร่าด้วยกันอ่ะ <coughs> ที่เห็นเพราะว่าเห็นว่ามันจะซื้อก็อาจจะว่าจะยืมแผ่นมาเล่นแล้วลองเล่นสักด่านสองด่านถ้าเกิดว่าติดมัน GTA 5เนี่ยอาจจะไปซื้อก็ได้อะไรเงี้ยเพราะจริงแล้ว GTA 5 ที่เล่นตอนนี้เป็นแผ่นของกาแฟแล้วพี่เล่นตอนนี้พี่ติดพี่จะซื้อพี่จะซื้อแผ่นเองแผ่นของตัวเองมาเล่นเพราะว่าจะเล่นออนไลน์ด้วยอะไรอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันได้ว่าจะชอบไม่ชอบอาจจะแบบยากจนปาจอยทิ้งก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูกันได้ ต่อไปนะโดย น้องแบทแมนไม่เกี่ยว <laughs> โอเคถามโดยน้องซัมเมอร์ไทม์นะถามว่าอยากให้พี่เล่นเกม3ก๊กภาค7จริงๆพี่มีนี่นะเดี๋ยวนะไหนวะ อยากดูไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเห็นกล้องไหมเห็นในกล้องไหมอ่ะโอโรจิ3อยากดูป่ะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์บอกใน Facebook ในเพจใน YouTube ใน Channel ก็ได้ บอกมาจะได้เล่นจะเล่นนะโอเคถามต่อไป ถามว่าพี่ช็อปเปอร์พี่ช็อปมีความรู้สึกยังไงตอน cast เกมชอบอ่ะก็ คือมันก็ปกติพี่เพราะว่าถ้าไม่ชอบคงไม่เล่นเนาะจริงไหมก็เพราะว่าหลักๆคือทำไมพี่ถึง cast เกมเพราะพี่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วพี่ก็เลยเล่นต่อก็คือเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่ามันแทบจะไม่ต่างจากความรู้สึกเดิมเพราะว่าพี่เล่นปกติพี่เล่นเกมพี่ก็ชอบเล่นอยู่แล้วนี่แค่แบบเหมือนกับมันเรียกว่าเหมือนจากเปลี่ยนจากที่เราเล่นเฉยๆอะเล่นแบบนั่งแล้วก็คิดในใจว่ามันพูดอะไรเล่นมุกในใจตัวเองขำมุกมันเองกลายเป็นพี่ต้องคอยพูดสิ่งที่พี่คิดออกอะ มันก็ไม่ใช่ไม่ต่างจากเดิมแค่ต้องพูดออกเฉยๆแค่นั้นเองก็คือเพิ่มแค่ว่าพูดออกมามือก็เล่นพูดเฉยๆแค่นี้นะฮะก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ก็ชอบอะชอบแค่นั้นแหละโอเคถามต่อไปโดยน้องพัฒนะ โคโมมาไตโคโมโค โคมน เอาเถอะชื่อภาษาอังกฤษอ่านยากโอเค ถามว่าเมื่อไหร่พี่ cast God of War Ascension Justice ครับก็คือหลักๆคืออาจจะเว้นช่วงนิดนึงเพราะว่าคือมันก็มีเกมอื่นเล่นเยอะแยะเพราะว่าอย่างหนึ่งเพราะก็ God of War ก็มีกี่คนมากที่ cast นึงพี่จำไม่ได้มี ไม่กี่คนเลยใช่ไหมก็พี่ก็เลยไม่รีบเล่น <laughs> น้องน้องคิดในใจแล้วไอ้ช็อปเปอร์คุงไออาถรรพ์ cast คนแรกจบคนสุดท้ายมาแล้วใช่ไหมเนี่ยก็คงใช่ก็คือก็เว้นนิดนึงเพราะว่าเราก็มีหลายเกมไง GTA 5 ก็มีคิดเดทก็มีใช่ไหมอะไรอีกนะกันดั้มก็เล่นไปแล้วเดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นตามมาอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมก็อาจจะมีเว้นบ้างก็แน่นอนคือเอาเถอะหนาก็เกมแนว God of War มีเยอะแยะเดี๋ยวพี่อาจจะเดี๋ยวเล็งๆไว้ว่าจะซื้อ Dante Inferno มาด้วยเห็นน้องๆบอกขวามาเยอะจะเล่นไหมเดี๋ยวเล่นให้ดูเล่น Dante Inferno นะใครรอชมก็รอชมได้ก็รอก็เดี๋ยวรอชมได้ ไม่นานเกินรอโอเคถามต่อไปโดยน้องวชิรวิทย์นะฮะขอไม่อ่านชื่อนามสกุลแล้วกันเพราะยาวซะเหลือเกิน <laughs> ถามว่าอยากให้พี่เล่นเกม Lollipop Chainsaw อ๋ออันนี้เดี๋ยวซื้อแน่นอนครับเพราะว่าพี่ก็ชอบแนวโมเอะโมเอะซ่าซอมบี้เหมือนกันแต่ รู้สึกว่าจะมีชุดตัวละครเยอะด้วยใช่ไหมพี่ชอบเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคถามโดยน้อง กูเซาใช่ไหมกูเซานะขออ่านชื่อผิดขออภัยเช่นเคย พี่ซื้อเกมที่ไหนครับก็หลายที่นะมีอินเกมไทยแลนด์มีนาร์มีร้านที่ฟิวเจอร์ก็ซื้อทีหนึ่ง แล้วก็มีซื้อมือสองบ้างก็มันคือมันแล้วแต่ว่าเราถูกใจราคาไหนอะไรเช่นแบบว่าเกมเก่าๆเงี้ยบางทีเราแค่จะซื้อมาเล่นเฉยๆไม่ได้ซื้อมากะเก็บแล้วก็ซื้อมือสองก็ได้ราคาถูกๆประมาณแผ่นละ500ก็พออะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคนะประมาณนั้นแหละถามต่อไปคอมพี่สเปคอะไรครับเห็นเล่น DMC แล้วก็ตุก ที่จะบอกว่าไงเดี๋ยวก็คือคอมพี่มันก็ Core 2 Duo ยัง Core 2 อยู่เลยอะกราฟิกไอ้การ์ดจอก็เพิ่งแรมก็ 2-3 แรมก็ 2-3 กิกเองอะ แล้วก็อะไรนะไอ้การ์ดจอพี่ก็แค่อะไรนะจำชื่อการ์ดจอไม่ได้ช่างมันเถอะแต่ว่าก็คือตกรุ่นอะการ์ดจออะไรพวกนี้ตกรุ่นหมดแล้วเพราะว่าพวกพี่ไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่นะก็คอมพี่ก็คอมตั้งแต่เมื่อสมัยเมื่อ5ปีที่แล้วอะ5ปีที่แล้วนะบอกไว้ก่อนมันก็ กระตุกทั่วไปเพราะงั้นนี่แหละพี่ถึงเลือกเหตุผลที่จะ cast เกม PS3 เพราะว่า PS3 พี่เนี่ยมันแบบว่า มันก็ซื้อมาแล้วอ่ะก็เราก็ชอบเกม PS3 แล้วก็อย่างเกม PS3 มันก็ไม่ซ้ำกับใครด้วยก็เลยน่า cast ก็เลย cast เกม PS3 ซะส่วนใหญ่ นะแต่ก็จะเห็นว่าเล่น PC บ้างพวกทีมาพวกบางทีเกม PC อ่ะแบบว่าทางผู้สนับสนุนเขาส่งมาให้ไงก็พี่ช็อปเปอร์คุกให้อะไรก็ต้องเล่นแล้วล่ะก็เล่นเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไป โอเคถามต่อไปโดยน้องคุณากรคำเจริญนะถามมาว่าส่วนมากพี่ช็อปเปอร์คุณเล่นเกมประเภทไหนครับแอคชั่นแน่นอนครับไปดูเลยทั้งรายชื่อ list เกมที่พี่เล่นทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นเกมแอคชั่นทั้งหมดเลยใช่ไหมที่เล่นจบอะ จบเลยนะ Extreme Full Boost เมื่อไหร่จะเล่นน้องต่อไปน้องธนวัฒน์นะถามว่าเรื่อง Extreme Full Boost จะเล่นเมื่อไหร่ cast ตอนไหนก็เห็นไปแล้วใช่ไหมเพราะรู้สึกว่านับตามเวลาตอนนี้ลง part แรกไปแล้วนะ โอเคถามครับต่อไปนะถามนะโดยน้องพาลิตูนตูออน ถามว่าพี่ครับชินกันดั้มมูโซจะ cast เมื่อไหร่ยังไม่ได้ซื้อแผ่นเลยฮะเพราะว่า คือหลักๆเพราะว่าเกมมูโซพี่ไม่ค่อยอยากซื้อเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบเกมแนวมูโซมันแบบมันก็แค่ฟันไปเรื่อยอ่ะมันพี่รู้สึกว่าน่าเบื่อไปนิดนึงแต่ก็พอมีตัวกันดั้มมาชูโรงมันพี่อาจจะซื้อได้เดี๋ยวรอชมรอไปก่อนแล้วกันเพราะว่าหลักๆคือไม่มีเงินด้วยแหละก็เดี๋ยวมีเงินก็เดี๋ยว cast แน่นอนนะฮะก็โอเคครับต่อไปทำโดยน้อง พงศกรเนี่ยน่าจะว่าพงศกรใช่ไหมนะถามว่าพี่ครับอยากเห็นหน้าพวกพี่จังพวกกาแฟใช่ไหมก็หลักๆคือพวกเขาไม่โชว์หน้าแล้วก็ไม่ได้มาอยู่ตอน talk ด้วยกันนะก็ เลยไม่ค่อยได้โชว์หน้าเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าถ้าพวกนั้นยอมก็เดี๋ยวก็เอามาออกให้ละกันนะว่ากันอีกทีนึงเพราะว่า คือจริงๆหลักๆพี่เชื่อว่าพวกนั้นคือเขาอยากแบบว่าคงให้แบบว่าเห็นตัวพวกเขาเป็นตัวละครการ์ตูนไว้เพราะว่าบางทีพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆพี่ไม่อยากโชว์หน้าเหมือนกันเพราะว่าพี่อยากโชว์แบบเป็นตัวการ์ตูนไว้เหมือนกับมันก็ดูเท่ดีเหมือนกันมันจะไม่ต้องเห็นหน้าคือไม่ต้องสนว่าพี่หน้าตาเป็นยังไงแต่ชอบเสียงพี่ไว้ก็พออะไรเงี้ยแต่ ก็ถ้าเกิดว่า บางทีมันบ้าจี้อาจจะมาออกก็ได้ก็เดี๋ยวค่อยเอามาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ยอมมาออกกันนะฮะโอเค อย่างหนึ่งมันเห็นบอกว่ากลัวน้องๆฝันสลายอะไรเงี้ย <laughs> โอเคต่อไปน้องโดยน้องวอร์มเทพซ่าซ่าเทพซ่าซ่าอาร์ตออกนะรู้ LNW เนี่ย ถามว่าถ้าพี่มี PS3 กับ PS4 จะแค่อันไหนบ่อยกว่ากันก็ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่มันลง PS3 คงแค่ PS3 นะถ้าลง PS4 ก็คง PS4 แล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งช่วงหลังๆไปเกิดเกม PS4 เริ่มออกเยอะกว่าก็จะเล่นเกม PS4 ก็จะแค่แต่ PS4 ก็ได้ครับไม่แน่เพราะอาจจะดูดีมันดูดีมีราคาหรูหรามากกว่าอะไรอย่างงี้นะโอเคต่อไปถามโดยน้องเอกวุฒิใช่ไหมชิมรสชิมรส <laughs> ออกเส้นเอ็กเซนนิดนึงโอเคถามว่าในตอนนี้พี่อยากเล่นเกมอะไรมากที่สุดครับ Metal Gear Ground Zero อ่ะอยากเล่นอ่ะแบบ เห็นตังค์ไหมปาใส่หน้าจอเลยเอามาให้เล่นสักทีสิ โอเคถามต่อไปนะถามโดยน้องมินบัฟเฟอร์นะถามว่าช็อปเปอร์คุงเดี๋ยวนะเก็บตังค์ก่อน <laughs> ถามโดยน้องมินบัฟเฟอร์นะถามว่าพี่ช็อปเปอร์คุงครับ God of War ภาคไหนพี่ชอบมากที่สุดภาคเคยบอกไปแล้วนี่ภาค2ใช่ไหม หรือตัวเองบอกภาค1ไปวะลืม <laughs> คือ God of War พี่ชอบทุกภาคแหละเพราะงั้นบางทีพี่อาจจะแบบบางเวลาพี่อาจจะนึกถึงภาค2มากกว่าบางทีอันนึกถึงภาคแรกมากกว่าบางทีอันนึกถึงภาค3มากกว่าอาจจะภาค Ascension มากกว่ามันก็แล้วแต่มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็หลักๆคือภาค2อะชอบที่สุดนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้พี่บอกภาค1ก็แล้วแต่แล้วกันช่างมัน <laughs> ต่อไปนะถามโดยน้องอนาคินนะฮะน้องอนาคินสกายวอล์กเกอร์ตุ้ย <laughs> อยากเห็นเขาเล่นมุกแล้วถุยที่อยากเล่นบ้างเฉยๆไม่มีอะไรน้องอนาคินดันติสิริวัลเนี่ยจะพยายามอ่านชื่อเขาอีกเนาะถามว่าพี่ครับเมื่อไหร่จะ cast เกม Bayonetta ครับก็หลักๆเพราะว่า Bayonetta เนี่ยคือเกมมันยาก เอาจริงที่พี่เล่นมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ยังเก็บอาวุธไม่ครบเลยนะอาวุธที่มันให้ไปเก็บตามด่านที่ยังเก็บไม่ครบเพราะพี่ไม่รู้ด้วยว่าเก็บที่ไหนยากมากเกมมันยากเพราะเลยยังไม่ cast เดี๋ยวว่ากะว่าจะ หรือถ้ายังไงน้องๆอยากเห็นเดี๋ยวจะ cast อะไรก็ได้แต่ว่ามันจะมาทับกับพวก God of War กับ Killing Dead นะอาจจะมาทับกันแล้วแบบน้องก็บ่น God of War จะ cast ต่อ Killing Dead จะได้ cast ต่อมันก็ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้แหละก็ทับถมทับถมทับถมไปเรื่อยๆมันก็นะทำเม็ดช่วยไม่ได้จริงโอเคถามต่อไปน้องน้องคนเดิมนี่ใช่ไหมเอ้ย โอเคถามต่อไปนะถามโดยน้องบินมินบัฟเฟอร์คนเดิมนะฮะพี่เรียงดูบางอาจจะข้ามบางคอมเมนต์ไปพี่ไม่เห็นไงขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวคราวหน้าถามใหม่แล้วจะได้ตอบให้แล้วกันนะโอเคน้องมินบัฟเฟอร์นะถามว่าโอ้เดี๋ยว หลอน <laughs> ถามว่าพี่ช็อปเปอร์คุงครับResident Evil 4 Professional จะทำตอนไหนแล้วครับเดือนไหนแล้วครับคงเอาไว้ให้พี่ซื้อไอ้ตัวอะไรนะ Ultimate Edition ของ Bio 4 ของ Resident Evil 4 แล้วค่อยเล่นตอนนั้นอีกทีนึงแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าตอนเล่นจะได้ข้าม cutscene ให้หมดแล้วก็เล่นเรื่องเล่นแบบ gameplay อย่างเดียวอะเนาะอะไรแล้วเล่นแบบ professional ไปเลยอะไรเงี้ยโอเค โอเคทำต่อไปนั่นโดยน้องภูมิ อ่านไม่ออกมันชื่ออะไรข้างหลัง <laughs> นามสกุลอะไรไม่รู้โอเคเนี่ยขึ้นบอกไว้ข้างล่างอยู่แล้วถามว่าพี่ครับอาวุธดันเต้แต่ละภาคพอเล่นจบ แล้วแต่ละภาคมันหายไปไหนหมดอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่ามัน คือเข้าใจว่าทีมงานเขาก็อาจจะแบบแค่ว่าอยากให้มันแบบอารมณ์ใหม่ไม่อยากจะแบบต้องเอาอาวุธเดิมมาใช้แต่จริงๆน่าจะมีนะอยากใช้อาวุธเดิมอย่างที่ภาค4ใช้เซอร์บรัสมันก็น่าจะทำมาแต่ไม่ทำมาก็ หลักๆคืออยู่ที่ทีมงานแล้วเขาไม่ทำมาอะไรอย่างนี้นะก็ว่ากันไป โอเคถามต่อไปนะถามอันนี้2คำถามเลยครับโดยน้องหน่วยคนแอบเหงานะถามว่า พี่เป็นคนที่ไหนคลัชนะฮะพี่เป็นคนสกลนครครับอีสานบ้านเฮานี่เองนะแล้วก็ถามว่าและ Dragon Dragoon 3จะเล่นตอนไหนรอดูอยู่นะครับ Dragon Dragoon ก็อย่างที่ว่าคือพี่วินยังไม่เอาแผ่นมาให้ก็เลยยังเล่นไม่ได้ คือจริงมัน cast ไปแล้วอะแต่ว่าปัญหาคือไฟล์พี่ทำไฟล์เสียหมดเลยเพราะว่าพี่ลองเปลี่ยนวิธีการถ่ายดูใหม่มันก็เลยเสียไปหมดเลยพี่ก็พลาดไปเองอะพี่ตอนพี่เมาไม่รู้ไปเมากาวที่ไหนมาเหมือนกันแต่เมาแล้วมันแบบมันเสียหมดเลยอะ โอเคถามต่อไปโดยน้องกล่องก้องนะมาแข่งคู่แข่งกับปองป้องปะเนี่ย <laughs> น้องกล่องก้อง สอใช่ป่ะ สอตีปีกสอไก่ตีปีกถามว่าอยากดูพี่เล่นอโอนิมูชาต่อ ได้เดี๋ยว cast โอ้น้องแบบพี่ภูมิใจมากเลยที่น้องชอบโอนิมุชาพี่แบบตอนแรกพี่เล่นพี่ cast พี่คิดว่าจะไม่แบบว่าไม่มีใครอยากดูซะเลยเพราะว่า มันเกมมันก็เก่าแล้วก็ไม่ได้มีความน่าสนใจเลยมากนะกลัวว่าจะไม่เล่นก็จะไม่อยากดูแต่ถ้าน้องอยากดูเดี๋ยวจัดให้แน่นอน นะโอเคถามต่อไปโดยน้อง อิทธิพันธ์สินสุข ชัย <laughs> สินสุขชัยถามว่าพี่ครับพี่จะเอาเกมเดียวกันแต่ คนละภาคใส่ playlist รวมกันแล้วใส่ part 30มีเลยอ๋อโอเคน้องหมายถึงว่าให้เอาคลิปแต่ไอคลิปเกมที่มันเป็นภาคต่อมารวมกันใน playlist เดียวใช่ไหมก็จริงก็อยากทำแต่มันไม่ทันแล้วเพราะว่า <laughs> มันหลายเกมแล้ว มันก็คงไม่เหมือนเดิมแต่ไม่แน่ก็สักวันหนึ่งพี่อาจจะไปแต่ว่าถ้าเกิดอาจจะไปแตกพวกแบบพวกที่มันเล่นไว้ part เดียวพี่อาจจะไปแตกออกแล้วไปรวมไว้ที่ channel ไอ้ playlist สัก playlist หนึ่งแต่ว่าพวกที่แบบเป็นภาคแบบ เอาง่ายคือมันเกิน10 part อะพี่ก็ทำเป็น playlist เดียวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดไอ้พวก part เดียวอาจจะไปตัดใหม่เดี๋ยวรอชมได้อีกทีนึงก็เดี๋ยวพี่ไปทำเองแหละก็คือมันก็ไม่ได้จะหายากใช่ไหมเพราะว่าคือกดเข้าไปที่วิดีโอใน channel พี่กดที่วิดีโอพี่แล้วก็ดูที่ playlist ก็จะเจอนี่ใช่ไหมว่ามันมีเกมที่พี่ cast เกมอะไรไปบ้างแล้วก็เลื่อนดูเอาว่ามีเกมอะไรบ้างเนาะน่าจะมีอยู่หรอกไม่น่าจะหายาก นะโอเคต่อไปโดยน้องซีลกิเนกินะถามว่าอยากเห็นพี่เล่นเกมแนวสยองขวัญกับเราพ้องเพื่อนนะครับอย่างเช่นเกม Witch House หรือ If อะไรเงี้ยอยากเห็นที่เล่น Chainsaw หรือ Lollipop Chainsaw แต่ต่อไปแล้วใช่ไหม Lollipop Chainsaw ต่อไปแล้วส่วนพวกเกมแนวสยองขวัญก็อย่างที่ว่ากลัว <laughs> แล้วก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือพี่เป็นคนชอบคือพี่อ่ะเป็นคือก่อนที่จะเป็น caster อ่ะพี่เป็นคนชอบติดตาม caster คือไม่ติดตามไม่จากของไทยหรอกติดตามของฝรั่งเขาอ่ะพวกPewDiePieแล้วพนักพี่ดูเขาหมดแล้วอ่ะดูเขาเล่นกันหมดแล้วเพราะงั้นพวกเกมอย่าง Witch House หรือ If เนี่ยพี่รู้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างรู้หมดแล้วแบบ เพราะงั้นการเล่นรอบสองมันเลยจะเป็นพี่แบบว่ารู้หมดแล้วมันเลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เอาเป็นว่าน้องๆถ้าเกิดอยากให้พี่เล่นเกมอะไรแบบว่าพวกแบบแนว If แนว Witch House เนี่ยถ้าเห็นถ้าเจอรีบมาบอกพี่เอาลิงก์มาให้พี่เดี๋ยวพี่โหลดแล้วพี่เล่นเลยก็ได้อย่าแล้วก็ไม่ต้องบอกพี่นะว่าอันนั้นเป็นเกมสยองขวัญเดี๋ยวพี่ไม่กล้าเล่นเข้าใจไหม <laughs> จะโดนน้องหลอกก็ทีนี้แหละอะไรเงี้ย นะโอเคก็โอเคถามโดนคนนี้มีมาบ่นกับพี่ว่าอ่านชื่อผิดน้องชักคเนตนั่น ถูก We are the champion <laughs> ถามมานะถามว่าพี่มีจุดมุ่งหมายในการ cast ในมีคน subscribe เท่าไหร่ ก็เยอะไปเลยฮะคือเท่าไหร่ก็ได้จริงๆเท่า Heartrocker เท่า LawBreaker พี่ก็ยินดีพี่ชอบมากเลยคือขอให้แบบมีคนติดตามยิ่งเยอะยิ่งดีคือจะได้รู้ว่าคือมีคนติดตามเยอะมันก็สนุกที่แบบเราสามารถเราจะทำให้คนเหล่านั้นน่ะเขาตามดูคลิปเราอ่ะตามแบบ ว่าเห็นเกมเฮ้ยเกมนี้สนุกดีพอดูปุ๊บเสร็จเฮ้ยอยากเล่นไปซื้อเกมนี้มาเล่นบ้างทำให้เรารู้สึกถ้าน้องๆเป็นงั้นจริงๆอ่ะพี่รู้สึกดีเพราะว่าสามารถทำให้น้องๆสามารถแบบอยากจะเล่นจริงๆได้อะไรเงี้ยพี่ก็ แม่นั่นแหละเพราะงั้นก็อย่างที่บอกฮะก็คือ subscribe เท่าไหร่พี่คือไม่ตั้งเป้าหรอกว่าแบบ1 ล้านอะไรไม่ต้องคือแบบอยากให้ทะลุล้านไปเลยอะไรทะลุแบบ เท่าPewDiePie เลยยิ่งดี โอ้สูงเนาะหวังสูงเนาะ แมงเม่าเต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวพอ PewDiePie นี่คือจะอีกกี่ชาติก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคถามต่อไปนะโดยน้องวันนั้นลบเหรออ่านชื่อคิดไม่ออกนะคลัชนะฮะถามว่าอยากให้พี่เล่นเกมใน Call of Duty จัง ใน Call of Duty เนี่ยมันเป็นของ Activision ซึ่งพี่ไม่ชอบค่ายนี้ตรงที่เขาขายเกมแพง อย่างล่าสุดไอตอนอะไรนะวันไอถ้าคืออย่างสมมุติมันจะมีช่วงเวลาอย่างตอนนี้ตามเวลาปัจจุบันนี้จะมีช่วงเวลาไออะไรนะไออัน Ubisoft Day ก็คือเขาจะเอาเกม Ubisoft มาลดราคาใช่ไหมอย่าง Splinter Cell ลด 75% อะไรเงี้ยโอ้อันนี้ Tom Clancy Ghost Recon 75% โอ้โหลดเหลือเหรียญ2เหรียญโอ้แบบราคาแบบ60 บาทอะซื้อได้เลยอะอะไรเงี้ย แต่ไอ Activision อะ คือแบบวัน Activision Day ที่มันจะเอาเกมมันมาลดราคาลด 50% Call of Duty ภาคแรกลด 50% ภาคแรกนะ ภาคแรกมีลด 50% อีกเหรอมันจะกินตังค์ไปไหมอะไรเงี้ยเข้าใจไหมเพราะพี่เลยไม่ชอบเท่าไหร่เพราะงั้นอาจจะรอนานนิดนึงหรืออาจจะแบบถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนใจดีคนไหนอยากให้เกม Call of Duty ภาค 4 อะไรมาพี่ก็แคสทันทีถ้าเกิดเขาให้มาพี่แคสทันทีบอกไว้ก่อนเลย แอบบอกผู้สนับสนุนนะสนับสนุนครับสนับสนุนนะครับ Call of Duty นะฮะภาคล่าสุดนะ <laughs> ให้มาฟรีๆได้เลยหวังจริงอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคครับต่อไปนะโดยน้องนนชิดเทพนนชิดเทพนะถามว่าอยากพี่เล่น Saints Row 4 Saints Row เนี่ยพี่ไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบคือโอเคแหละเกมมันสนุกแต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเป็นเกมที่กาก คือมันเป็น Saints Row มันเป็นเกมที่สำหรับพี่โดยส่วนตัวมันคือเกมที่กากแต่สนุกเข้าใจไหมคือแบบเกมที่เล่นแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากคือแบบมายแบบมายช่างมันความคิดเนื้อเรื่องไปยิงคนเฉยๆอ่ะเพราะงั้นไอ้เกมประเภทนี้พี่เลยค่อนข้างจะเบื่อเหมือนกันพี่ว่าก็แค่ยิงคนอะอะไรเงี้ยเพราะพี่เลยอาจจะไม่เล่นนะฮะก็ดูก่อนถ้าเกิดว่าอย่างที่ว่าคือถ้ามีผู้สนับสนุนเขาสนับสนุนมาพี่ก็เล่นอ่ะเอาง่ายๆถ้ามีสนับสนุนก็เล่นไม่มีก็ไม่เล่นอะไรอย่างงี้นะว่ากันไป โอเคถามต่อไปนะถามว่าถามโดยน้องอะไรวะ <laughs> ชื่อน้องเท่มากอ่ะ คิดได้ไงอ่ะน้องชื่ออย่างเงี้ยพี่คิดไม่ออกจริงเนี่ยชื่อแบบ ไปตั้งชื่ออะไรนะชื่อช่องแคสเกมอะไรวะคุงแคสเกมมิ่งอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ล้อไม่ได้ล้อคือแบบชื่อมันแปลกดีโอเคถามว่าถ้ามีคนมาด่าหรือว่าพี่จะทำไงครับ เรื่องด่าก็ถ้าเขาด่าในจุดที่พี่ทำผิดไว้เช่นพี่แบบว่าแคสเกมแล้วพี่เผลอไปด่าเรื่อง อะไรเงี้ยเรื่องนักแคสคนอื่นแล้วคนอื่นเขาแบบเป็นพี่ผิดจริงๆคือแบบพี่ผิดจริงๆอ่ะพี่ยินดียอมรับคำด่าแล้วก็ยินดีจะปรับปรุงใหม่ ถ้าเกิดอยู่ดีๆพี่แคสเกมของพี่แล้วมาไอ้เฮียนี่แม่ง ก๊อปช่องอื่นเขามาไอ้สัตว์เล่นเกม PS3 ยังไงไปเล่นเกมตามเขาเกม PS3 เล่นเกมตามเขาได้ไงกูเล่นของกูเฉยๆอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่ผิดพี่ก็จะต้องพี่ก็สวนนะอะ แต่คืองั้นเอาสรุปง่ายๆก็คือถ้าพี่ผิดจริงพี่ยินดีรับแต่ถ้าพี่ไม่ผิดอ่ะพี่สวนเอาง่ายๆยินดีแบบใส่เต็มที่อ่ะถ้าเกิดพี่ไม่ผิดจริงๆนะ มันไม่ผิดจริงๆนะอะไรเงี้ย ที่ถามต่อไปนะถามโดยน้อง X Crazy นะถามว่าพี่ชอบเกมใน Horror ไหมไม่ เร็วเหลือเกิน ถามต่อไปนะโดยน้องอกหักเพราะรักเธอนะถามมา3คำถามด้วยกันนะถามว่า ดีใจ ดีใจครับเจอคนชอบ DMC 3 เหมือนกันอยากรู้ว่าพี่ชอบด่านไหนใน DMC 3 มากที่สุด20 ตีเวอร์จิลมันที่สุดใน3โลกอ่ะมันคือตอนตีเวอร์จิลอ่ะน้องๆเข้าใจไหมคือมันเหมือนกับมันไม่ใช่เกมแอคชั่นอ่ะมันเหมือนกับเป็นเกม versus ที่เวอร์จิลกับเราอ่ะทุกอย่างเหมือนกันมี Devil Trigger แปลงร่างได้เหมือนกันอาวุธมี 2-3 ชิ้นเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็สู้กันอ่ะแล้วแบบ ขนลุกอ่ะคือแบบเหมือนกับศึกสุดท้ายของเวอร์จิลกับดันเต้จริงๆคือแบบศึกที่แบบตีกันแบบเพื่อความเป็นพี่น้องจริงๆอ่ะแบบเหมือนกับเป็นจุดตัดขาดความเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วแบบตีแล้วได้มันมากอ่ะแบบทุกอย่างต้องใครมีอะไรงัดมาใส่ให้หมดแบบเวอร์จิลก็มีแบบถ้าไม่ตายฟันฟันฟันเรามาเราก็มีท่าแบบอะไรนั้นต่อยโชริวเคนแล้วมีถีบ มีพุ่งแทงมีสเต็ปใส่กันให้หมดอะไรมันเลยสนุกมากอะไรอย่างงี้นะ โอเคต่อไปอยากให้เล่นเกม Outlast เชื่อว่าน้องจะพยายามจะพิมพ์ว่า Outlast ใช่ไหม Outlast เนี่ยพี่ปัญหาคือพี่ดู Heartrocker กับ PewDiePie เล่นไปแล้ว แล้วก็คลายกับสปูนด้วยนะก็ดูไปแล้วเพราะงั้นก็เลยอาจจะไม่เล่นเพราะว่าเกมแนวสยองขวัญเล่นรอบ2ไม่หนุกนะฮะก็คงไม่เล่นนะโอเคแล้วก็มันนังอีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือตกใจดีโอเคก็ตกใจนะก็โอเคพี่ก็ตกใจเหมือนกัน โอเคถามต่อไปโดยน้องธีรทัศน์นะฮะถามว่าถ้าพี่เลือกวุฒิใน Devil May Cry 3ได้อย่างพี่อยากเลือกอะไรมากที่สุดครับ ได้3อย่างใช่ไหมถ้าอาวุธใน Devil May Cry ได้3อย่างภาคไหนก็ได้ใช่ไหมได้3อย่างพี่อยากพี่เอา3อย่างพี่อันแรกพี่จะเป็นดาบริบิลอน ดาบดันเต้แล้วก็อันที่2จะเป็นกระบองเซเบรัสแล้วก็อันที่3เป็นอาควาเรียของ DMC ภาคล่าสุด ไออาควาเรียนี่พี่ชอบมากอ่ะแบบมันคือจะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสะดวกสบายอ่ะแบบเราไม่ต้องเข้าไปหามันเราแค่ฟาดฟาดแล้วก็ดึงมันเข้ามาหาแล้วก็ตีเข้าไปอ่ะแบบ อะไรมันจะโคตรสะดวกสบายขนาดนั้นอ่ะตัวเธอแบบมันสะดวกสบายเกินไปแล้วอ่ะอะไรเงี้ยก็แบบชอบมากไออาควาเรียเป็นอะไรที่พี่ชอบมากๆใน Devil May Cry มันชอบมากนะครับก็ว่ากันไปโอเคถามต่อไปนะถามโดยน้องอาดินัน Survivor ถามว่าพี่จะ cast Metal Gear Ground Zero ไหม เห็นตังค์นี้ไหมเห็นตังค์นี้ไหม เอามาให้เล่นสักทีสิ <laughs> นะก็ตามนั้นแหละครับก็อยากเล่นมากๆคือขอให้บอกเถอะคือแบบเอาไม้เล่นสักทีเธอนะเก็บตังค์ก่อนเสียดายตังค์ <laughs> โอเคถามต่อไปนะน้องโดยน้องโทรานิน นะถามว่าพี่ชอบกินมากที่สุดในชีวิตครับ ในชีวิตจริงๆพี่ชอบกินที่สุดคือไข่ดาวกับน้ำปลาไอซีอิ๊วขาวทั่วไปเนี่ยน้องๆเพราะว่าตอนเด็กๆแม่พี่ทอดแม่พี่ทอดให้กินแล้วอร่อยอร่อยแบบมัน เป็นอาหารของแบบมันรสมือแม่เข้าใจไหมคือมันเป็นรสมือแม่ที่อร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันไข่ดาวไปที่อร่อยมากสำหรับพี่แต่ถ้าเกิดว่าเอาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอาแบบเป็นอาหารจริงเอาแบบเป็นอาหารแบบจานหลักใช่ไหมก็อาจจะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะที่ชอบกินจริงข้าวแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็อย่างที่ว่าคือสุดๆของพี่จริงคือไข่ดาวอ่ะจริงๆคือแบบ ข้าวจานหนึ่งกับไข่ดาวฟองหนึ่งพี่ก็กินแล้วอ่ะแบบมันคืออาหารที่พระเจ้าประทานมาให้อ่ะแบบชอบมากนะโอเค ต่อไปนะโดยน้องคริธนาวัฒน์อะไรก็ว่ากันไป <laughs> ถามว่าพี่จะ test live อีกเมื่อไหร่นะ test live test ต้องอ่านว่าไลฟ์นะน้องอ่านว่าไลฟ์นะ ก็เรื่อง test live คงคือไม่ใช่ test แล้วล่ะก็คงเดี๋ยวคงให้พี่กลับบ้านแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เน็ตที่หอพี่มันไม่ค่อยจะเสถียรแบบหนังที่น้องเห็นน่ะน้องๆดูไป2อันที่แล้วไอตัวไลน์ที่พี่ลอง test ดูเล่นๆใช่ไหมทำ2อันน่ะจะเห็นว่า ฟันอยู่ดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉากตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วแบบน้องก็คืออะไรขึ้นงงไปหมดเลยอยู่ดีฉากมันตัดได้ไงใช่ไหมเพราะว่าเน็ตไม่เสถียรเพราะงั้นพี่เลยอาจจะยังไม่รีบ cast มันไม่ได้ทำไลฟ์ตอนนี้อาจจะไปทำที่บ้านจะได้แบบมีเน็ตดีๆหน่อยเน็ตสัก 4-5 เมก6 เมกแล้วก็ ทำไลฟ์สักแบบ 480p ให้แบบน้องๆดูชัดเจนก็พอแล้วอะไรอย่างงี้นะก็ เดี๋ยวว่าอีกทีนึงนะโอเค ถามต่อไปโดยน้องสรันนะถามมาสองคำถามด้วยกันถามว่าพี่จะ cast Call of Duty Ghost ปะครับก็อย่างที่บอกไปคือ Call of Duty เกมมันแพงนอกจากถ้าหากว่ามีผู้สนับสนุนให้มาก็ยินดี cast นะแล้วก็พี่จะส่งคลิปไปทาง Youcast ไหม Youcast เป็นรายการใหม่นะที่พี่ก็เห็นว่าอะไรนะ ทางคุณ Heartrocker เอก Heartrocker กับ Guardian ใช่ไหมไม่รู้ชื่อเขาใช่ไหมผมพี่ไม่ได้ตามเขาทนจริง แต่ก็ชอบผลงานเขาโอเคก็ทำกันใช่ไหมแล้วก็มีพี่อะไรนั้นพี่เบิร์ดเดโตชั่นไปทำด้วยใช่ไหมก็ คือเรื่องส่งคลิปพี่คงไม่ได้ส่งไปเพราะว่าหลักๆคือ มันจะไปแย่งเด็ก <laughs> ไม่ไงคือเขาทำมาเพื่อให้เด็กเด็กที่อยากโชว์ผลงานมันได้โชว์แล้วพี่เป็นผู้ใหญ่พี่จะไปแย่งผลงานเด็กทำไมจริงไหมก็เลยคงจะไม่ส่งแต่ก็จริงๆอยากไปออกรายการเขาบ้างนะ ถ้าน้องๆคนไหนไปฝากไปบอกเขาทีว่าขอพี่ออกรายการด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ได้ออกก็คงดีอยากออกเขาบ้างก็นั่นแหละก็อย่างที่ว่าคือคงอาจจะไม่ส่งนะเพราะว่าหลักๆคือไม่อยากจะไปทับคลิปน้องเขาน้องเขาอาจจะอยากให้เด็กเขาแสดงผลงานบ้างอย่างหนึ่งพี่ก็ 7,000 กว่า subscribe แล้วว่าจะมาแบบไปแย่งเด็ก100 subscribe ทำเพื่ออะไรใช่ไหมก็สงสารเขาบ้างคือจริงๆถ้าส่วนตัวพี่อยากทำพี่ก็อยากทำบ้างนะ จริงจริงไอ้แนวคิดแบบในรายการ Youcast เนี่ยจริงพี่อยากทำเป็นรายการพี่มันคือรายการประเภทแบบอะไรนะแบบว่า คลิป แบบว่าน้องอยาก cast พี่เอามาดูอะไรเงี้ยก็คือแบบให้น้องๆส่งคลิปที่อยากให้พี่ดูมาพี่จะไปนั่งดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์เป็นสัปดาห์สัปดาห์ว่าน้องคนไหนที่มีแววสนุกตรงไหนที่ต้องแก้ปรับปรุงบ้างพี่อยากทำเหมือนกันนะเพราะพี่ชอบอยากจัดเพราะพี่ผมอย่างที่พี่บอกพี่เป็นคนชอบดูคน cast เกมอยู่แล้วอ่ะเด็กๆที่ cast เกมพี่ก็ชอบดูคือแต่ปัญหาคือบางคนก็เกินกว่าที่พี่จะรับได้ในสมองพี่นะก็บางทีก็ดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ก็มีหลายคนที่พี่รู้จักที่พี่ดูแล้วพี่ชอบแต่ว่าเสียงเขาดีมากแต่เขายังไม่ถูกจุดยัง entertain ยังเป็น entertainer ไม่ได้อะไรพี่อยากจะคอมเมนต์คือใจอยากจะบอกแบบเฮ้ยแบบถ้านายแบบพูดเยอะกว่านี้นะถ้าน้องพูดเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะแล้วน้องเล่นมุกตรงนี้เยอะหน่อยนึงน้องลดความหยาบลงนิดนึงนะโอ้โหน้องโคตร perfect อะอะไรอยากจะพูดมากแต่ว่ามันก็นะพี่ก็ไม่ได้ดังค่ะพี่ก็ 78,000 subscribe จะมีใครมายุ่งกับพี่ไหมถ้าพี่ดังเหมือน Heartrocker 200,000 subscribe พี่ก็ทำไปแล้วป่านนี้เนาะอะไรเงี้ยจริงๆโอเคก็ประมาณนี้นะเพราะอย่างเรื่อง Youcast ที่อาจจะไม่ได้ส่งก็คือจริงๆมีน้องหลายคนมาถามว่าพี่จะส่งไป Youcast บ้างไหมคงไม่ส่งนะก็ขออภัยจริง นะฮะ แต่ก็อาจจะแอบเห็นว่าพี่ไปคอมเมนต์เว็บยูไอคอมเมนต์ Youcast ไว้บ้างก็มีบ้างเหมือนกันเพราะว่าบางทีพี่ก็อย่างที่ว่าพี่ก็ดูเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ดูชอบเหมือนกันรายการเขา นะแหมก็แน่ละ พูดอะไรนะพิธีกรรายการหล่อจะตายเนาะ Heartrocker อะไรเงี้ย <laughs> เล่นกดแต่อะไรไอเสียงตลกใช่ไหมถามต่อไปนะโดยน้อง Ghost Lock นะถามว่าเพื่อนที่พี่ cast เกมกับพี่มีใครบ้าง หลักๆก็อย่างที่เห็นในรูป fan art ที่พี่วินเขาวาดให้ก็มีวินมีกาแฟมีเกตมีป๋องแล้วก็มีหลิน แล้วก็จะมีคนอื่นบ้างถ้าเกิดว่าน้องๆคนอื่นบ้างถ้าเกิดว่าน้องชวนถูกเกมเช่นอย่างเช่นตอนสมัยเล่น Resident Evil 5ใช่ไหมที่น้องอุ้มใช่ไหมยังเล่นกับพี่แล้วก็มี Resident Evil 5ที่มีพี่ไปแจมกับเขาบ้างคือน้อง Lock in My Heart ที่พี่ไปแจมลองไป search channel เขาแล้วกันชื่อ Lock in My Heart ก็จะเจอว่าพี่เล่นกับเขาบ้างก็ไปเล่นมุกไอ้อะไรนะ ไอ้เส้นเลขให้ลูกไปสั่งกันอยู่ก็ถ้าอยากดูว่าเดี๋ยวลองไป search ดูเอาเองแล้วกันก็จะมีเรื่อยๆก็อย่างที่ว่าคือถ้าเป็นน้องๆอ่ะก็อาจจะสุ่มๆมาถ้าเกิดเป็นเพื่อนพี่ก็อย่างที่บอกคือมี5คนที่ว่านะฮะ5ป่ะ มั้ง <laughs> โอเค หมดแล้วใช่ไหมโอเคนะหมดแล้วนะฮะน้องๆที่ถามมาทั้งหมด40กว่าคำถามใช่ไหมเกือบ40คำถามใช่ป่ะก็โอเคจบกันไปนะกับ ShopperKung Talk คราวนี้นะเกือบ30นาทีเลยยาวมากคืออัดทั้งหมด30นาทีนะเดี๋ยวพี่ไปตัดอีกทีนึง ก็ เรื่องที่จะบอกก็มีเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าในเดือนหน้าอีกทีหนึ่งซึ่งเดือนหน้าก็อาจจะพี่อาจจะกลับบ้านแล้วก็อาจจะไปเจอฉากหลังเนี่ยฉากใหม่อะไรเงี้ยเป็นที่บ้านพี่แทนอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าอย่าลืมชอบก็ like Subscribe ให้เพจเช่นเคยนะแล้วก็อยากถามอะไรถามในเพจพี่ได้แล้วก็เรื่องที่ถามพี่จะมาตอบที่นี่เหมือนเดิมถ้าเกิดไอ้โพสที่พี่บอกก็จะมาตอบที่นี่เหมือนเดิมนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมโยโฮ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ